ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านกลับเข้าสู่แกลเลอรี่ที่มีแต่สิ่งสวยงามทั้งนั้น และสิ่งที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้เป็นผลงานการสร้างสรรค์งานศิลปะจากมืออาชีพซะที่ไหน พวกคุณกำลังตื่นเต้นกันอยู่ใช่ไหม ตื่นเต้นกันหรือเปล่า ถ้าหากตื่นเต้นแล้วก็โอ้ยไปดูกันเลย เพื่อจะไม่ให้เสียเวลามาก ผมจะไม่พูดมาก เพื่อจะให้คุณไม่ต้องเสียเวลามากถึงมากที่สุด เพราะฉะนั้นผมจะไม่พร่ำอะไรมาก เพื่อจะไม่ให้คุณมีอะไรกวนใจคุณมากเกินไป เอาล่ะ ต่อจากนี้ผมจะไม่พูดอะไรแล้ว ไม่พูดอะไรจริงๆ ผมจะอยู่นิ่งๆเงียบๆ จะได้วาดรูปได้ ภาพวาดแรกนี้มีแรงบันดาลใจมาจากกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรานี่เอง กาแล็กซี่ของเรานี้เป็นจุดศูนย์รวมของดวงดาวมากมายหลากหลายดวง ซึ่งดาวแต่ละดวงก็ต่างมีตัวตนและเรื่องราวเป็นของตัวเองไม่ต่างจากมนุษย์เรา ดาวบางดวงอาจจะเกิดจากเศษฝุ่นเล็กๆมารวมตัวกัน แต่ดาวบางดวงก็อาจจะเกิดจากการระเบิดครั้งใหญ่ นั่นทำให้ดาวแต่ละดวงมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไป และถึงแม้ว่าดาวบางดวงจะมีจุดกำเนิดที่คล้ายหรือเหมือนกัน แต่สุดท้ายดาวแต่ละดวงก็มีความแตกต่างกันในแบบของตัวเองอยู่ดี นั่นทำให้จักรวาลที่แสนยิ่งใหญ่นี้มีดวงดาวนับล้านนับพันที่สร้างความสวยงามให้กับท้องฟ้ายามค่ำคืน ที่ทำให้เราเงยหน้าขึ้นไปมองแล้วคิดว่าชีวิตของเรามันก็เป็นแค่ส่วนเล็กๆในจักรวาลอันยิ่งใหญ่เท่านั้นเอง ไม่ต่างอะไรจากเม็ดทรายในมหาสมุทร ผมจะขอเปรียบชีวิตของพวกเราเป็นแค่จุดสีขาวเล็กๆที่ผมวาดในเริ่มต้น และผมจะเปรียบก้อนฝุ่นสีขาวตรงกลางเป็นสิ่งที่พวกเราเชื่อมั่นและยึดถือในการใช้ชีวิต สายฝุ่นรอบๆจะเปรียบได้กับเส้นทางที่เราจะเลือกเดินในชีวิตของพวกเราทุกคน จะเห็นได้ว่าทุกๆเส้นทางจะไม่มีทางไหนเลยที่เรียบเนียน เปรียบได้กับการใช้ชีวิตและการตัดสินใจต่างๆของพวกเรา ที่ไม่ว่าเราจะเลือกทางไหน มันก็ต้องมีอุปสรรคอยู่เสมอ คือถ้าจริงๆที่มันไม่เรียบเนียนนี่มันก็เกิดจากอุปสรรคในการวาดภาพของผมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะพยายามทำอะไรสักอย่างอยู่ในชีวิตอยู่ตอนนี้ อย่าเพิ่งยอมแพ้กับอุปสรรคใดๆก็ตามที่เข้ามาในชีวิตง่ายๆ คุณหยุดพักให้หายเหนื่อยได้ แต่อย่าหยุดเดินตลอดไป เหมือนกับที่ผมที่ไม่หยุดพยายามที่จะทำให้ภาพนี้มันดูดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และผมขอเรียกภาพกาแล็กซี่ที่แสนสวยงามนี้ว่าจักรวาลคลุกคลาน ที่จริงๆตั้งใจว่าจะตั้งชื่อว่าจักรวาลคลุกฝุ่น แต่วันพิมพ์ผิด เอาล่ะ เสร็จไปแล้วกับภาพแรกของเราดูซิว่ามันจะมีใครเห็นคุณค่าของมันพอที่จะซื้อมันได้ไหม
ใครพูดอะไรน่ะ
สงสัยหูฝาด มาดูภาพวาดต่อไปกันเลยดีกว่า ช่วงนี้อากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ยมันทำให้ผมนึกถึงสถานที่หนึ่งในโลก ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยผมก็ไม่เคยคิดที่จะอยากไป ผมเกลียดอากาศร้อน โอเค ผมจะสร้าง story ให้กับมันสักหน่อยเพื่อความขลัง นี่ผมวาดภาพหรือทำเครื่องรางอยู่เนี่ย Alright Here is a story มีพี่น้องฝาแฝดคู่หนึ่งชื่อว่าแจ็คกับโจ พวกเขาตัดสินใจที่จะเดินทางรอบโลกเพื่อรับประสบการณ์อันแสนประจนภัยในชีวิต เขาเดินทางมาเรื่อยๆ จนมาถึงทะเลทรายแห่งนี้ และพวกเขาทั้งสองก็ตายที่นี่ด้วยอาการขาดน้ำ และเรื่องราวก็จบแค่นี้ ผมบอกแล้วว่าแดดร้อนๆไม่เคยปราณีใคร และภาพที่มีเบื้องหลังเป็นศพอนาฏกรรมนี้มีชื่อว่า ทะเลสีเผือก และภาพที่จะวาดต่อไปนี้จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับภาพที่แล้ว หลังจากที่แจ็คกับโจตายไป แครี่แฟนสาวของแจ็คแฝดผู้พี่ก็เศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมาก แต่ถึงแม้ว่าข้างในเธอจะเศร้าโศกเสียใจมากขนาดไหน ด้วยอาชีพนักแสดงของเธอ เธอจึงจำเป็นต้องยิ้มไว้อยู่ตลอดเวลา แต่ด้วยความที่เธอนอนร้องไห้อยู่ทุกๆคืน มันก็ทำให้หน้าตาผิวพรรณของเธอดูหมองคล้ำระยำตำบอนมากเท่าที่มันจะเป็นได้ ด้วยความที่เธอไม่ได้อยากให้ใครเห็นความผิดปกตินี้ เธอจึงต้องโปกรองพื้นอย่างหนักเพื่อปกปิดรอยคล้ำเหล่านั้น เธอแต่งหน้าจัดซะจนทุกคนมองว่าเธอเปลี่ยนไป เธอแต่งตัวเปรี้ยวซะจนใครๆก็ต้องเข็ดฟัน เธอเปลี่ยนทุกอย่างเพื่อไม่ให้ใครมาสังเกตว่าเธอแอบร้องไห้ทุกครั้งที่อยู่คนเดียว แต่ผู้คนกลับยิ่งสงสัยกับการเปลี่ยนไปของเธอ สุดท้ายทุกคนก็รู้และตอกย้ำความเศร้าของเธอ ด้วยการถามถึงเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเธอเหนื่อยหน่ายที่จะเล่าถึงเหตุการณ์ ตอบถึงความรู้สึกรำลึกถึงความหลัง ที่ยังมีคำถามวนเวียนอยู่รอบตัวของเธอเต็มไปหมด สุดท้ายเธอจึงตัดสินใจหนีความทุกข์ทรมานที่ดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุดนี้ ด้วยการใช้เชือกเพียงแค่เส้นเดียว และภาพที่มีเรื่องราวอันแสนหดหู่นี้มีชื่อว่า Hot Carrie แม่ชีวิตของคนเรานี่มันเป็นอะไรที่แสนสวยงามจริงๆ จะมีอะไรสนุกสนานไปกับการมองมนุษย์พยายามดิ้นรนที่จะใช้ชีวิตของตัวเอง นี่มันน่าเบื่อเอาล่ะผมจะไปใช้เชือกแก้ปัญหาละ